ตั้งค่า setting High แล้ว นี่ High แล้วเหรอ อุ้ย พนมเกาหลี ล็อกเป้าหมาย
Okay.
อุ้ยไม่ทัน โอ้ ตายแล้วเว้ย เออ โดนนั่นน่ะ เฮ้ยถึงนี่เฮ้ย พยาบาลล่วง เข้าไปร่วมวงเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอา พยาบาล อ้าว หมดเวลา เฮ้ย ยังไงพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่นะ อือ พยาบาลไม่มี อ๋อแม่นจริงๆ เฮ้ยพยาบาล อู้แรงเลยคิเด้อ แอซิดอีก ไอ้ยิง
No.
หนีเร็ว จะเอ๋ ฮือ ยังไงพ่อหนุ่ม โอ้ ว้าว อู้ อุ๊ย เออ
Hello.
อ้าวไม่ยิงเหรอ อู้แรง สิบวิ เข้าไม่ได้ โอ้ double kill kill ไปเจ็ด kill ไปเจ็ดตัว